สวัสดีครับ FC ครอบครัวสายบุญทัวร์ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ครอบครัวสายบุญทัวร์ก็อยู่ที่หน้าวัดสะพานสูง ตำบลคลองพ่ออุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เรามาทำบุญกันนะ อันนี้ช่วง 18 นาฬิกานะ6 โมงเย็นนะครับวันนี้เรามาช่วงเย็นก่อนที่ตะวันจะ ตกดินนะครับ เราก็เดินทางไปพร้อมกันด้านในนะครับ ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกานะ นี่ขนาดช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ยังมีประชาชน เดินทาง มาทำบุญกันนะครับ ในจุดนี้ก็คือในจุด ด้านหน้าของวัด ก็จะมีร้านค้า มีเมนูหลายๆเมนู อันนี้คุณภรรยาและคุณลูกสาวบอกว่า ให้พามาเที่ยวที่วัดสะพานสูงนะครับ คำว่าสะพานสอเสือไม่มีสระอานะครับสำหรับ วัดสะพานสูงแห่งนี้นะฮะ ผมก็ยังสะกด มี สระอานะฮะแต่จริงๆแล้วไม่มีนะครับ สะพานสูง ตรงไปตรงไปเลยจ้า ในจุดนี้คือทางเข้านะครับ ตอนนี้ในถนนที่ก่อนถึงทางเข้าวัด คุณแม่ครับทางนี้หน่อย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จุดนี้ก็เป็น จุดนี้มีป้ายทางเข้าวัดสะพานสูงนะครับนะฮะ ไม่มีสระอานะครับ ทีแรกผมสะกดก็ยังมีคำว่าสระอานะแต่ ดูในGoogle นะใน Google Map ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมาดูที่วัดก็คำว่าสระไม่มีสระอานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ เรียกได้ว่ามาวัดนี้แล้ว อลังการมากนะฮะสำหรับงาน แต่ว่าใสตอนนี้เรา จะไปทางไหนก็ดีเนี่ย รู้สึกการอย่างมากเลยนะครับสำหรับ ทั้งสองฝั่งนะ ไปทางไหนดีลูกสาว
อายุ
<laughs> โอ้นี่ลูกโป่งวะใส จะไปทางไหนก่อนนี้เนี่ย โอ้โหมีกระทะ โอ้ของไทย ยอดครับ หอยทอดกระทะยักษ์ครับโอ้โหสุดยอด ลูกค้าเต็มร้านนะสำหรับร้านนี้นะครับ ไปนะอ่านผิด กระทะใหญ่จริงๆนะครับ ในจุดนี้คือในส่วนขนมหวานนะฮะ ก็มีหลาย อย่างหลายเมนูนะครับเนี่ยฮะ นี่ก็คือในส่วนด้านหน้าของ จุดที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับที่วัดสะพานสูง อย่างนี้นะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นมานะครับ จนถึงวันที่ 19 มกราคม 2568 นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถ มาทำบุญก็ได้นะครับ ที่วัดสะพานสูง ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ฮะ
บูชาดอกไม้ดอกบัวทุกเทียนนะครับ แล้วก็เข้าไปบูชา
ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ มาทำบุญก็ได้นะครับ
ทุกอย่างวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านโรงเรียนหรือว่า ร้านอื่นๆนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องจุด
มาก่อนก็หยอดได้
ธูป เทียนกันก่อนนะครับ คุณแม่ตรงนี้เลย จากเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราก็ไป
ตัวน้อยก็มียกไปวันทาบูชาพระกัน ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ ขอจงตั้งอกตั้งใจไปบูชาพระ หลวงปู่เอี่ยม ที่เขาขึ้นชื่อลือชา ใครๆก็มากราบขอพรขอบารมี แต่ตัวผมนี้ ขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะ เขามีการ กล่าวหา ว่าชาวพุทธ ทำไมถึงชอบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน ว่าให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์ส พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ รู้ที่ท่านรับปากถึงขนาดนี้
ในส่วนคาถาบูชาหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ
ถ้าไม่เกินกฎแห่งกรรม
ก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็
ท่านจะช่วย
กล่าวคำว่า นะโม ปะทะ
ท่านจะช่วย
มะนามะ อาคัน ติยามะ อิติภควา อุมะอะกิตติ เนี่ยก็คือคาถาบูชา หลวงพ่อเอี่ยม ถ้ามีเหตุ สุขทุกข์เกิดขึ้น ให้ระลึก แล้วก็ออกชื่อของตัวเรานะครับ นี่ก็คือประชาชนที่ เคารพและนับถือหลวงพ่อเอี่ยมนะครับโอ้โหลูกศิษย์ท่านเยอะมากๆเลยทีเดียวนะที่ มี จิตใจที่ มีบุญนะ เนี่ยการ มาทำบุญเราก็ จะช่วยให้ สิ่งที่ติดขัด อยู่ในครอบครัวเราทั้งอาชีพ ของเรานะและการงานที่เราทำการเงิน ก็อาจจะลื่นไหลได้นะครับสำหรับอานิสงส์ของการทำบุญนะฮะ ในจุดนี้ก็คือหลายๆคนที่ กำลังต่อแถวนะที่ว่าจะมา กราบขอพรหลวงพ่อเอี่ยมในจุดนี้นะฮะ ก็ถือว่าบารมีของท่าน สูงส่งจริงๆนะครับหลวงพ่อเอี่ยมนะฮะ ในจุดนี้ก็
เดินไปเลยนะ
หลายๆคนก็มา
เดินเข้าประตูวิหารโค้ง
ปิดทอง อยู่ตรงด้านนอกตรงนี้นะครับ
ที่ถวายสังฆทานอยู่เบื้องหน้า
ส่วนจุดหลัก ของหลวงพ่อเอี่ยมนะก็คือ
ขวาก็ทางมาเพื่อ
อ ยู่ตรงด้านในนู้นครับนะฮะตรงนู้นฮะ
เนาะ เดินไปออกมาแล้วจะซื้อที่ดินไปปลูกเป็นบ้าน
จุดนี้คือจุดหลักนะครับที่ใครหลายๆคน
เอา
มาแล้วต้อง
ที่
ขึ้นไปปิดตรงนู้นให้ได้นะครับนี่ฮะ
สำหรับสนะเสนาสนะ ที่นั่งที่นอน ศาลา
ท่านใดที่
ถวายวัด
ไม่เคยมาที่วัดนี้หลายปีแล้วนะผมเชื่อได้เลย
ออก
มารอบนี้
ลูกหรือจะซื้อโลงศพ ช่วยคนยาก
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
คนตายแล้ว
ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้มาประมาณ5
มีโลงใส่
ปีแล้วนะครับ
เผาศพ ตอนร่วง
มารอบนี้ก็
นะ
จำทิศทางแทบไม่ถูกนะครับก็ถือว่า
จะรวยก็มีคนจนก็มี
ผมและครอบครัวก็ศรัทธาหลวงพ่อเอี่ยมนะก็ยังไงก็ต้องมา ทำบุญที่วัดนี้นะครับแล้วก็พาครอบครัวมาเนาะมาใส่นะ
และหลวงปู่ทองสุขครับท่านละหนึ่งชุดนะครับหยิบมาได้เลยนะครับ
เราก็ขอเรียนเชิญนะบรรดาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย นะด้านนี้เรามีกองบุญสารพระพุทธศาสนาของเรานั้น
ท่านใดมาทำบุญ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ
ให้ถาวรสืบต่อไป คุณโยมอธิษฐานจิตอธิษฐานใจอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว
มาทำบุญ แล้วก็มาทำ บุญ ก็จะให้
คุณโยมก็เลือกสังฆทานมาคนละชุดเลยคุณโยม
มาสาธุ นะครับ ถ้ามาแล้วก็อย่าลืม
คุณโยมเอาคนละชุดได้เอามาชุดได้
และก็อย่าละเลยนะครับนะ
ก็ขอเรียนเชิญนะบรรดาสาธุชนญาติโยม
นะที่
ที่ปิดทองหลวงพ่อปู่กันแล้วก็ดีนะด้านนี้เรามีกองบุญกองกุศลด้วยการทำสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานเสริมสร้างบารมีสังฆทานอุทิศให้กับบรรพบุรุษของเราก็ย่อมจะทำได้นะก็ขอเรียนเชิญนะสังฆทานของเราก็ไม่มีสนนราคาหรอกคุณโยมเพียงแต่ว่าสนนราคาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องจากใจ ของบรรดาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายนี่แหละ นะที่มีความมุ่งมั่นปรารถนาในพระพุทธศาสนานะมากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมที่จะทำได้ และถือว่าปีนี้ เรามามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์พระพุทธศาสนาร่วมกับวัดสะพานสูงกันแล้ว อานิสงส์ในการสร้างบุญสร้างกุศลนี้ ย่อมจะเป็นที่ให้เรานั้นชีวิตของเรานั้นครอบครัวของเรานั้นจะมีแต่ความสุขความสมหวังปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนากันนี่แหละคุณโยมและการสร้างบุญสร้างกุศลมันเป็นมงคลกับชีวิตของเราจริงๆนะคุณโยมว่าเป็นวันปิดทองรอบสุดท้าย
ก็ ผมเองก็ได้ทำการปิดทอง
เราจะได้มามีส่วนร่วมช่วยกัน สร้างสรรค์ให้ชีวิตของเรานั้น
หลวงปู่เอี่ยม
ไปในสู่สถานที่ที่ดีนะขออนุโมทนาสาธุ
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาแล้วสุขใจนะครับ
ขอเชิญนะคุณโยมเดินทาง
ถือว่า เราได้
ปิดทององค์หลวงปู่กันแล้วสำหรับ
มาทำบุญ
ถือว่ามาที่วัดสะพานสูง
เพื่อ
วัดสะพานสูงเราก็มีธุรกิจ
เสริมบารมีให้กับตัว ครอบครัวข้าพเจ้าเองนะครับ
ที่จะโด่งดังไปทั่ว
นะฮะ
ทั้งประเทศ
ตอนนี้ก็มีประชาชน เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ มาทำบุญ เยอะพอสมควรนะฮะ ก็ถือว่าเยอะ มากเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยฮะ ผมก็ยังเคย มองย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ อันนี้ก็เท้าความเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับ ผมมาทำบุญนะครับ วัดแถวบ้านครับ ตอนมา ก็ใส่รองเท้ามาปกตินะครับ แต่เวลากลับบ้านบางครั้งก็ไม่ได้รองเท้ากลับนะครับ หรือบางครั้งก็ได้รองเท้าขาดกลับบ้านนะที่ผมได้เจอตั้งแต่สมัยตอน เป็นเด็กๆนะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่มาณปัจจุบันเนี่ย ไม่มีหายแน่นอนนะครับ ผมเชื่อได้เลยของท่านใหม่ขนาดไหน ก็ไม่มีใคร ใส่รองเท้าของท่านผิดกลับบ้านแน่นอนนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็อย่าไปชมจุดต่างๆครับ